โอเค วันนี้ผมจะมาอธิบายกิจ Retro Star นะครับนั่นคือกิจนี้นั่นเอง ซึ่งมีคนขอมานะครับให้อธิบายให้หน่อยนะ ซึ่งก็กิจเนี่ยผ่านมาหลายวันแล้วแหละ แต่เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับไป ซึ่งกดมาที่เล่นครับอีเวนต์ถ่ายทอดสดนะครับ Retro Star เนี่ยกิจเหลือเวลาแค่ สิบสี่ วันเท่านั้นหรือว่า สอง สัปดาห์นะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปเล่นกันด้วยสำหรับกิจนี้นะครับ ก็มาที่หน้าแรกครับบทนำนะ ซึ่งทางซ้ายเนี่ยก็จะไม่เกี่ยวกับกิจหน้าแรกเลยนะ เป็นแค่ดู Star Pass แล้วก็ให้แลกสตอยคอฟกับ เก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อย นะ ซึ่งอันนี้ก็จะไปแลกอีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็ข้ามไปก่อนอย่าเพิ่งไปสนใจนะครับ เรามาดูตรงนี้ครับ แมตช์ประจำวันเนี่ยสามารถเล่นได้ทุกวันเลยนะ เล่นได้วันละครั้งนะ เราจะได้ตั๋ว Retro Star เนี่ยมา ยี่สิบ ตั๋วนะครับ ซึ่งตั๋วเนี่ยจะเอาไปแลกได้ในหน้าต่อไป อันนี้คือเล่นได้ทุกวันเลยมาเก็บตั๋วกันนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นสัปดาห์ที่หนึ่งเราก็จะรับนี่ไปเลยนะ ซึ่งน่าจะรับกันหมดแล้วแหละ แล้วก็สัปดาห์สัปดาห์ที่สองครับ อันนี้มันก็จะแจกเพชร หนึ่งพัน นะ แล้วก็สัปดาห์ต่อไปเนี่ยจะเป็น เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบเก้า นะครับ ก็ไปสุ่มกันว่าจะได้ตัวอะไร ซึ่งสัปดาห์สัปดาห์ที่สี่เนี่ยเป็นมัสเคลาโนเก้าสิบเอ็ด นะครับ ก็มารับกันด้วยมัสเคสำคัญ โอเค เราไปดูหน้าต่อไปครับ อาร์เคจอนยุค ซึ่งหน้านี้นะครับเราสามารถรับนี่ได้โทเค็น Retro Star นะ รับได้วันละครั้งนะครับ แล้วก็เข้ามารับกันนะ เพราะว่าโทเค็นเนี่ยจะใช้เอาไปเล่นนะครับ ก็ก่อนอื่นเลย เราต้องเลือกเลือกทีมก่อนว่าเราจะเล่นทีมอะไรนะ ซึ่งผมเลือกเป็นเรอัลมาดริดมานะครับ แล้วก็เอามาเล่นครับ แล้วก็มาเล่นเก็บได้ เราเราจะได้แต้มเนี่ยเยอะมากไอ้พวกตั๋วนะครับ แล้วก็เล่นให้หมดนะ ซึ่งพอเราเล่นหมดแล้วเนี่ย เราจะได้แต้มมานะครับ ซึ่งแต้ม Retro Star เนี่ย เราจะได้แต้มใบนี้มาทางซ้ายมือนะครับ แล้วเราก็จะมาปลดล็อกแลกสองอันบนนะ ย้ำมาว่าของสำคัญเลยคือสองอันบนนี้นะ เพราะถ้าเราแลกสองอันบนนี้นะครับ มันจะมาเพิ่มอันที่สองเห็นไหม คือผมเล่นสัปดาห์ที่หนึ่งเนี่ย ผมได้มาสองอันแล้วนะสองทับแปดเพราะว่าผมแลกเก้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยกับมัสคิลาโน่นะ มันจะปลดล็อกนะ ซึ่งพอครบสี่สัปดาห์เนี่ย แล้วเราแลกไอ้สองอันบนเนี่ย ครบทั้งสี่สัปดาห์เนี่ย เราจะได้แปดทับแปดนะครับ แล้วเราก็จะมาสุ่มเก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยนะ อันนี้คือสำคัญมาก เราต้องมาสุ่มนะครับ เพราะว่ามีโอกาสได้ตัวดีเยอะมากเลย แล้ว โอ วี อาร์ ก็สูงด้วย โอเค อันนี้ก็จะเป็นสุ่มอีกแบบหนึ่งก็คือเน้นเครื่องจับรางวัลนะ อารมณ์เหมือนแต้มเหลือแล้วก็มาหมุนได้ประมาณนั้น แล้วก็สามารถดูโฆษณาได้ด้วยนะ ก็ดูหนึ่งครั้งเนี่ยได้มาสิบแต้มนะครับสิบตัวนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือใช้ เอฟ ซี Point แลกนะ ซึ่งอันนี้ไม่แนะนำครับ อย่าไปอย่าไปหาแลก มันแพงเกินไป ก็มีสามกิจสรุปให้เลยหลักๆก็คือ หน้าบทนำเนี่ย มากดเข้ามาสัปดาห์ละครั้งนะครับ เพื่อมารับของนะ อันนี้ก็สัปดาห์ที่สาม สัปดาห์ต่อไปอย่าลืมมารับด้วย ซึ่งแมตช์นี้ก็เล่นได้ทุกวันนะ ใครจะขยันเล่นหน่อยเก็บทีละยี่สิบตัวเนี่ยก็เข้ามาเล่นนะ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยขี้เกียจนิดนึง <laughs> ก็เลยไม่ค่อยเข้ามาเล่นนะสำหรับหน้าบทนำเข้ามาแบบสัปดาห์ละครั้งมารับของอะไรอย่างนี้ แล้วก็หน้านี้เลือกทีม แล้วก็เล่นตามเลเวล เล่นให้หมดนะครับ เก็บตั๋วมานะครับ เก็บตั๋วเสร็จ เราจะมาเอาไปแลกในรางวัลย้อนยุคนะครับ แลกสองอันบนนี่ แค่นี้เลย แค่นี้สำหรับกิจนี้นะครับ ส่วนถ้าแต้มใครเหลือเนี่ยก็แลกข้างล่างได้นะ หรือว่าถ้าใครแลกจนหมดแล้วเนี่ย ก็ไปสุ่มกันได้ อันนี้ก็มีมัดเคอีก ก็ไปลองแลกกันดูนะเผื่อได้ โอเค กิจก็จะประมาณนี้ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ